ปัจจุบันปัญหาสำคัญที่รัฐบาลมีนโยบายเร่งด่วน ระดมทุกภาคส่วนร่วมกันแก้ไขปัญหาให้หมดไป หนึ่งในนั้นคือปัญหาความยากจน กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชน ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบบูรณาการ โครงการลดความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ด้วยการขจัดความยากจนในชนบท เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข ยกระดับรายได้ พัฒนาคุณภาพชีวิตครัวเรือนยากจนให้พึ่งพาตนเองได้ จากการสำรวจข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือจปฐ.ปี 2558 ใน 20 อำเภอ 2,497 หมู่บ้านชุมชน 290,033 ครัวเรือนของจังหวัดร้อยเอ็ด ในข้อที่ 23 ครัวเรือนที่มีรายได้เฉลี่ยน้อยกว่า 30,000 บาทต่อคนต่อปี มีครัวเรือนที่ไม่บรรลุตัวชี้วัดจำนวน 682 ครัวเรือน จังหวัดร้อยเอ็ดได้มีการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบบูรณาการ ภายใต้งบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีจังหวัด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2559 จำนวน 3,989,000 บาทถ้วน ให้ดำเนินงานโครงการส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เพื่อพัฒนาทักษะและส่งเสริมสนับสนุนวัสดุประกอบอาชีพ แก่ครัวเรือนยากจนให้ยังชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ผ่านเกณฑ์จปฐ.ยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น โดยมีกระบวนการดำเนินงาน 6 กิจกรรมคือ กิจกรรมที่ 1 สร้างทีมปฏิบัติการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามกระบวนการชี้เป้าชีวิต จัดทำเข็มทิศชีวิต บริหารจัดการชีวิต และดูแลชีวิตประกอบด้วย คณะกรรมการศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาชนบท ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงระดับจังหวัด ระดับอำเภอ และชุดปฏิบัติการแก้จนระดับตำบล ได้มีการกำหนดแนวทาง เป้าหมาย แผนปฏิบัติการ และมอบภารกิจให้ทีมปฏิบัติการทุกระดับ ขับเคลื่อนโครงการแบบบูรณาการ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาทักษะอาชีพให้แก่ครัวเรือนยากจนให้บรรลุเป้าหมาย กิจกรรมที่ 2 การคัดเลือกครัวเรือนเป้าหมายเพื่อชี้เป้าชีวิต ด้วยกระบวนการ 4 ท คือ ทัศนคติ ทักษะ ทรัพยากร และทางออก โดยชุดปฏิบัติการตำบลร่วมกับผู้นำชุมชน ดำเนินการเคาะประตูครัวเรือนเพื่อจำแนกสถานะครัวเรือน และจัดเวทีชุมชนคัดเลือก รับรองครัวเรือนที่พัฒนาได้ประเภทหัวไวใจสู้ มาพัฒนาเพิ่มทักษะในการประกอบอาชีพจำนวน 682 ครัวเรือน แยกเป็นครัวเรือนที่พัฒนาได้จำนวน 407 ครัวเรือน และมีครัวเรือนที่ต้องสงเคราะห์จำนวน 275 ครัวเรือน กิจกรรมที่ 3 จัดตลาดนัดอาชีพและแรงงานช็อปไอเดีย ณ ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านปอพาน ตำบลปอพาน อำเภอเมืองร้อยเอ็ด เพื่อกระตุ้นส่งเสริมให้ครัวเรือนยากจน คิดวิเคราะห์หาวิธีการที่จะกำหนดแผนชีวิต เพื่อเปลี่ยนแปลงและพัฒนาให้ดีขึ้น เปิดโอกาสให้ 340 ครัวเรือนได้ช็อปไอเดียจากการสาธิตอาชีพประเภทเลี้ยงสัตว์ ปลูกผักผลไม้ เพาะเห็ด ประเภทช่าง เช่น การตัดผมเสริมสวย ประเภทค้าขายอาหาร ขนม กาแฟ และเครื่องดื่ม จำนวน 32 อาชีพ กิจกรรมที่ 4 สนับสนุนวัสดุในการประกอบอาชีพ เป็นการเพิ่มทรัพยากรและขยายโอกาสให้ครัวเรือนเป้าหมาย ที่มีศักยภาพสามารถพัฒนาได้ จำนวน 340 ครัวเรือนแยกเป็น ประเภทการปลูกพืช จำนวน 19 ครัวเรือน ประเภทขายสินค้าและบริการ จำนวน 21 ครัวเรือน ประเภทการเลี้ยงสัตว์ จำนวน 367 ครัวเรือน กิจกรรมที่ 5 ติดตามประเมินผลคัดเลือก Best Practice ครัวเรือนต้นแบบดำเนินการดังนี้ 1. การคัดเลือก Best Practice ครัวเรือนต้นแบบจำนวน25%ของครัวเรือนยากจนที่พัฒนาได้จำนวน 80 ครัวเรือน กระจายใน 20 อำเภอ 2. การติดตามสนับสนุนโดยชุดปฏิบัติการระดับตำบล คณะกรรมการศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและการพัฒนาชนบทตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระดับอำเภอและระดับจังหวัด ได้มีการแนะนำการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย การบริหารจัดการชีวิต และเยี่ยมเยือนให้กำลังใจครัวเรือนในการก้าวเดินตามเข็มทิศชีวิตของตนเอง อย่างเป็นรูปธรรมและพึ่งพาตนเองได้ กิจกรรมที่ 6 มหกรรมประกาศความสำเร็จครัวเรือนต้นแบบ ดำเนินการจัดแสดงความสำเร็จของครัวเรือนเป้าหมาย ที่สามารถพัฒนาตนเองได้โดดเด่นเป็นรูปธรรมพึ่งพาตนเองได้ และเป็นแบบอย่างที่ดี โดยทุกอำเภอนำมาจัดแสดงอาทิ ด้านการค้าขาย การให้บริการ ด้านพืช ด้านการเลี้ยงสัตว์ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจและเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลจากการดำเนินงาน การบูรณาการจากภาคีทุกภาคส่วนให้การช่วยเหลือ สนับสนุนความรู้ทักษะการประกอบอาชีพ การฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของผู้สูงอายุ ผู้ป่วย ผู้พิการ เงินทุนการศึกษา เงินสงเคราะห์เบี้ยยังชีพ การสร้างและซ่อมแซมที่อยู่อาศัย การมอบถุงยังชีพ ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตครัวเรือนยากจนที่พัฒนาได้จำนวน 340 ครัวเรือน ผ่านเกณฑ์จำนวน 237 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 69.70 ชุมชนบ้านขาม ตำบลบึงนคร อำเภอธวัชบุรี สร้างบ้านประชารัฐร่วมใจ1หลัง บริษัท CP ให้การสนับสนุนเงินดำรงชีพครัวเรือนยากจนอำเภอศรีสมเด็จ จำนวน 11 ครัวเรือน ครัวเรือนละ 2,000 บาทต่อเดือน องค์การบริหารส่วนตำบลโนนสว่าง อำเภอเกษตรวิสัย มอบวัสดุประกอบอาชีพแก่ครัวเรือนยากจนตำบลโนนสว่าง ครัวเรือนยากจนประเภทสงเคราะห์จำนวน 342 ครัวเรือน ได้รับการช่วยเหลือ การฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของผู้สูงอายุ ผู้ป่วย ผู้พิการ เงินทุนการศึกษา เงินสงเคราะห์เบี้ยยังชีพ การสร้างและซ่อมแซมที่อยู่อาศัย การมอบถุงยังชีพ เป็นต้น จังหวัดร้อยเอ็ดมีชุดปฏิบัติการแก้จนระดับตำบลที่ติดตามเฝ้าระวัง เยี่ยมเยือนให้กำลังใจครัวเรือน เพื่อไม่ให้กลับเข้าไปสู่วังวนของความยากจน เพื่อให้จังหวัดร้อยเอ็ดปลอดจากความยากจนต่อไป
กันทุกบ้านทุกครัวเรือน พี่น้องอย่าได้แช่เชื่อ
พี่น้องอย่าได้แช่เชื่อ
ทุกครัวเรือนร่วมให้ข้อมู
ทุกครัวเรือนร่วมให้ข้อมูล